โอ้โห แล้วไอ้ ที่ปอกมานี่จะเอาไปส่งหรือไปไง
เดี๋ยวก็เอาไปใส่ถุงขายไง
นะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมดยังข้าวโพดเอาไปกินอีก
ขอ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่ขอบคุณมากเลย เอาพนักงานเพิ่มไหมน่ะ
ฮะ
หืม
เอาพนักงานเพิ่มไหม
ไม่เอาอ่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เราปอกก็ไปทำอะไร
หืม
เนี่ย
ปอกก็ใส่ถุงขาย
อ๋อเราไปขาย
ขายที่ตลาดเดินสุกอะ
อ๋อ เอาแพ็คใส่ถุงพลาสติกอะนะ
ใส่ถุงหิ้วเนี่ยถุงหิ้วหิ้วเนี่ย
เออ
ต้องปอกให้เสร็จเลยครับไปถึงก็ต้มเลยไง
อ๋อเราปอกอย่างนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย
เออ
ก็เป็นข้าวโพดก้นไร่มันต้องปอกข้าวโพดฝักไม่สวย
ครับ อ๋อนี่เป็นข้าวโพดที่นั่นแล้ว ตัวสุดท้ายเขาแล้ว
ใช่ฝักเขาไม่เอาแล้วฝักใหญ่ก็หักไปหมดแล้ว
อืม อ๋อ
ถ้าเราไม่หักเดี๋ยวก็พวกตัดต้นไม่ให้งัวเขาก็หักตัดไปหมดเราก็อด
อ๋อ
เราก็เอาซะก่อน
คือเขาทิ้งเลย
หืม
ถ้าเราไม่เอาเก็บเอาอย่างนี้เขาก็ทิ้งเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวพวกตัดต้นนะที่มันบดไปเลี้ยงงัวก็มาตัดไปหมด
อ๋ออ๋อเขาตัดต้นไปเลี้ยงสัตว์อีกทีนึงเหรอ
จ้าบดแล้วก็ไปเลี้ยงงัว
อืม อ๋อพี่นอน
ตามต่างจังหวัดน่ะ
อืม พี่คำนอนอยู่นี่เลยเหรอ
นอนนี่เลย
อ๋อนอนอยู่นี่เลย
โอ้อยู่มาจะ40-30 ปีแล้วตรงเนี้ย
นะ นั่นนะฮะนั่งอยู่เสื้อดำนะฮะลงยอให้เราถ่ายวันนี้ มาดูเยี่ยมที่บ้าน กำลังนั่นอยู่ ปอกข้าวโพด นี่ก็สูงวัยมีคุณค่านะฮะ ทำงานไม่หยุดเหมือนกัน อืม เราแพ็คนึงมันนั่นเท่าไหร่อ่ะ
ใส่แล้วแต่ถ้ามันฝักมันสวยก็ประมาณโลนึงถ้าไม่สวยก็โลครึ่ง
อ๋อ แล้วเราขายห่อเท่าไหร่
ฮะ
ขายห่อเท่าไหร่
20
20 บาท
ก็พอขายได้อ่ะเรื่อย
อ๋อ อืมอืม เดี๋ยวนี้หมดแล้วเที่ยวสุดท้ายแล้ว
ๆยัง แล้วตัดเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่เนี่ย
เหรอ
ก็เลิกกันแล้วก็รอปลูกใหม่ก็รอรุ่นใหม่
อืม อันนี้ก็นั่นได้ แล้วมีกล้วยด้วย
กล้วยซื้อเขามา
กล้วย ก็ส่งเมื่อวานเนี่ย
แล้วไอ้ อ่าแล้วใครเป็นคนขายพี่ไปขายเอง หรือมีแม่ค้ามารับ
ฉันไปขายเอง
ตรงไหนเลยที่ไปนั่งอยู่ตรงไหน
เล่นสุกหน้าโลตัสอ่ะตรงข้าม
อ๋อ อืมมันมี
ดูป่าตะป่าตะแก
อ๋อ ตรงแผงกันนั่นน่ะ
จ้า
เออ
โอ้โหจำได้แล้วผมเคยไปซื้อ เคย ของไอ้ซื้อผักอยู่ ขายผักด้วยใช่ไหม
ใช่ขายถั่ว
นะถูกต้องเคยไปซื้ออยู่แต่บอก ตรงหน้าโลตัสตรงเป็นแผงข้างถนนเลยนะ
อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งป่าตะแก
ครับ ใช่ใช่ถูกต้องเออจำได้แล้วงั้น จะได้ไปอุดหนุนกัน
ก็มีอยู่สองร้านติดกันกับพวกกันแล้วก็ร้านผลไม้
อืมอืม ครับ
หอมกระเทียม
อืม อ๋อร้านผลไม้หอมกระเทียมด้วยนี่ฮะท่านผู้ชม
ฉันขายผักพวกกัน
แกะอย่างนี้แล้วก็ไปแพ็คถุงยังไม่ได้ต้มนะท่านผู้ชม แต่อย่างนี้เราขายมันไม่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนี้คนเขาไม่ซื้ออะ
ไหนอ่ะ
อย่างเงี้ย
มันก็ซื้อมันก็เลือกกันผักมันไม่เสมอไงมันมีเม็ดมีเล็กมีใหญ่อ่ะบางทีมันก็ไม่เต็มมันหรอ
อ๋อ เออใช่ใช่เขาจะมองไม่เห็นเดี๋ยวก็ว่าเอาเนาะ
ใช่ บอกแง่ๆแน่ๆนอนดีบางทีก็3
อ๋อ
ถุง 50แล้วแต่
อืม
คนก็ซื้อไปทำขนมขาย
อืม สั่งไว้เลยอาทิตย์หน้า100เอาแบบปอกนะพี่ทอง
ทิศหน้าไม่มีแล้ว
เขาแพ็คอย่างนั้นแหละ ไม่มีเหรอ
ไม่ถึง
เหรอ อ๋อมันจะหมดก่อนใช่ไหม
มันแห้งหมดไง
นะ
มันแก่ไง
มันแห้ง
งั้นก็ วันไหนผ่านก็เอาไปให้ผมก็ได้ เอาตังค์นะไม่ใช่ว่าไม่เอาตังค์นี่เคยเอาไปให้สองเที่ยวนะท่านผู้ชม ไม่เอาตังค์
มันแบ่งกันกินไป
อยู่ใกล้ๆนี่
จะอะไรกันนักหนา
<laughs> ไม่ใช่ อยากช่วยสนับสนุนเนี่ยเอาแบบปอกเงี้ย
ตอนนั้นคุณ
นะพี่ทองนะ
วันนั้นไปเก็บมะขามไปตรงข้างศาลน่ะ
อะ
เท้ามันขาดคุณช่องเท้าไว้ให้โค้ง
นะ
ใส่มาตั้งนานเพิ่งจะขาด
อะไรฮะ
รองเท้า
อ๋อ อ๋อไปเคยไปซื้ออยู่
ฮะ
เคยไปซื้ออยู่เหรอ
ไม่ใช่หรอกเขาเอารองเท้ามาให้ฉันไปสอยมะขามที่ต้นนั้นไงตอนนั้นของศาลน่ะขามอ่อนไปขาย
ครับ อ่า อ่า
ทีนี้รองเท้ามันขาด คุณก็มาให้คู่
อ๋อ อ๋อจำไม่ได้เออนั่นดูอืม ไอ้พวกมาหาป้าเหมือนกันอ่ะใส่ขาดแล้วผมก็ เอาให้เป็นคู่เก่านี่แหละเอาให้เข้าไป ใช้
เราอยู่ใกล้กันไม่อะไรกันนักหนามีก็แบ่งๆไปมั่งเราไม่ได้หาใช่ไหม
ครับ ครับ โอ้น่ารักจริงๆแล้วกินข้าวกินปลากันยังเนี่ย
ยังเลย
ยังเลย <laughs> ใช่
อะไรเงี้ยประจำก่อนนี่ดีเดี๋ยวหมดข้าวโพดก็เดินเก็บผักก่อนนี่เดินเก็บทุกวันอ่ะมันข้ามไปเก็บฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ไปไม่ไหวแล้ว
แล้ว อืม ครับ
ปวดหลังเดินไม่ไหว
อ๋อ เออ
ใส่ซื้อก็ขายมั่งก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดินเก็บไปยันฝั่งนู้น
อืม
ข้ามไปเป้ตะพายผักบุ้งมั่ง
อ๋อได้ผักธรรมชาติขายดีนะ
ผักบุ้งมั่งไอ้ก็ไอ้ได้มั่งตำลึงมั่งกระถินมั่งแล้วแต่ก่อนขายดี
อืม อืม ครับ
ก่อนที่โลตัสจะไอ้ เซเว่นยังไม่เกิดตรงนั้นขายดี
โอ้ขายมานานแล้วสิ
โอ้ยอยู่มานานแล้ว
อ๋อ
ทีแรกก็ทำสวนมาเช่าสวนยายไฟเขานี่แหละทำ
ครับ
ไม่ไหวต้องเลิก
อ๋อเมื่อก่อนทำเอง
ปลูกมัน นะคะมันทิ้งเลยต้องเลิก
อ๋อ
หมดทุน เลย
<laughs>
ใครก็คนอื่นคนปลูกกล้วยก็มาปลูกต่อเขานี่ก็
ทำยัง เออ
รับจ้างรดน้ำ
ครับ อ๋อนี่เราให้เขาให้เป็นเงินเดือนเหรอ
มันก็เป็นวันวันละ100ละมั้งตอนนี้
อ๋อวันละร้อย
รดน้ำรดมั่งไม่รดมั่ง
ครับ
แต่วันละ100
เอ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกไปกินยาแล้ว
เรียกไปกินยาแล้วมันเลยเวลาแล้ว
เออ
เออลืมลืมลืมเลย เออ โอ้น่าอยู่มากเลยท่านผู้ชมเนี่ยฮะเสียงนก เจี๊ยวจ้าวตลอดนี่มีถั่วด้วย มีถั่วด้วยนะ
สบายดีเงียบดีโอ้เดี๋ยวก็
แล้วก็นี่ น่าอยู่มากฮะต้นไม้ใหญ่
มาเกิดอีกแล้ว
กิ่งไม้เต็มเลยฮะแล้วข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะท่านผู้ชมเนี่ย น่าอยู่จริงๆครับ ไม้ต้นไม้มันยื่นลงไปในคลองน้ำฮะ สวยมากสวยมาก
เดินมาเหรอเนี่ย
เดินถ่ายนั่นเขามา
ก็เดินกลับแล้วเขาไปแล้วนี่น่ะ
แล้วก็เดินกลับ
ฮะ
เนี่ยฮะ
เขาไปแล้ว
ไปแล้วเขา
แล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับคนเดียวทีเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีเพื่อนแล้ว
ครับแล้วมาถ่ายทุกวัน เนี่ยไอ้จักรยานคู่ใจนะ รถส่งสินค้าครับท่านผู้ชม
เออ
<laughs> รถส่งสินค้า เออเนี่ย นี่ครับ อยู่กันสองตายายนะฮะ แล้วลูก
มีลูกอาทิตย์สองอาทิตย์ลูกก็จะมาทีนึง
อ๋อ
มาไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ไปทำงานของเขา
เขาทำงานโรงงานไงเขาไม่ให้นั่น
อืมอืม
โรงงานเขานั่นไม่หัวหน้าเอก
อืม
เขาไม่มาไอ้นี่ก็เลยต้องอยู่บ้านอย่างเดียวเราก็ไปไม่ได้เขาก็มาไม่ได้
อืมอืม อืม
ธรรมดาอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะมาหาเรื่อยลูกสาว
ครับ อ๋อเขาเวลาเขาหยุดเขามาหา
เสาร์อาทิตย์งานก็หยุด
อ่ะแล้วพี่ทองเอา เปลือกไปทิ้งที่ไหน เอาไปทิ้งน่ะอ๋อ
จะมีปูลกมีปู
อืมเนี่ยฮะท่านผู้ชม จะไว้เข่งเข่ง จะไว้เป็นเข่งเข่งอย่างนี้
ก่อนนี้ก็ปลูกกล้วยหอม
ปลูกกล้วยหอม
ปลูกกล้วยหอมน้ำมันไม่ดีทำไม่ค่อยได้กิน
เนี่ย ลักษณะแบบเดียวกับเข่งอะนะ ไม่เข่งอะนะ
นี่มีกล้วยนั่นกล้วยคนไอ้กล้วยเค้กไม่เคยสวยกล้วยสวยก็ส่งตลาดไทยเพราะพรุ่งนี้คนไหว้ไงศาสตร์จีน
เออ อืมใช่ใช่ตรงนี้ว่า นะฮะจะมีกล้วยอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม อืมแล้วมีปลาไหมเนี่ยในคลองนะ
มี
อะไรอ
ปลานิลปลาตะเพียน
อืมน้ำนี่เราก็ใช้ในคลองนี่เหรอ
นะ นี่ใช้อาบในคลองเนี่ย
จ้ะ
อาบอย่างเดียว
อ๋อ
ก็กินซื้อเขา
ฝนตกมันไม่รั่วเหรอพี่ทอง
รั่ว
อ๋อ ว่าดูมองดูแล้วมันจะเนี่ยฮะท่านผู้ชมมอง
โอ้ยไม่ถามไม่ซ่อมแล้วขี้เกียจซ่อมเดี๋ยวเราซ่อมแล้วดีเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
เนี่ยหลังคา อืม
ปล่อยมันอยู่ไม่
แต่ก็อยู่ได้อยู่
อ่า
อ๋ออยู่ได้อยู่นะ
ผ้าปิดบนผ้าใบคลุมหลังคาเลย
ใช้ผ้าใบคลุมไว้ อ๋อ แล้วก็นั่งปอกกันอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว5 โมงก็ไปตลาด
ออก5 โมง
5 โมงเช้าเนี่ย
5โมง 5 โมงอ๋อ ก็ไปเฝ้าแผงอยู่นั่น
จะไปนั่งขายนั่งจัดของนั่งจัดผัก
แล้วตอนนี้มีคนเฝ้าแทนไหม
ไม่มีอ่ะ
หลานมาอยู่
อ๋อ
เอามันมีของไปเดี๋ยวหลานเขาก็ขายให้
อืม
พวกกันไงพวกขายอยู่ด้วยกัน
ครับ
ตอนนี้เขาไม่อยู่เราก็ขายให้เวลาเขาอยู่เขาเราไม่อยู่เรายังไม่ไปเขาก็ขายให้
อ๋อให้เขาดูแลให้ เวลานั้นก็ เราไปเขาไปธุระเราก็ดูให้เขาบ้าง
อ่า
สลับกันนะ
คบกันมานานแล้ว20-30 ปีแล้ว
เนี่ยฮะท่านผู้ชม น่ารักมากเลย
คบอยู่คนเดียวคนอื่นก็ไม่ได้ไปนั่นก็ไม่คบด้วยหรอก
อยู่บนเขา อืม แล้วพี่ผู้หญิงได้ฉีดหรือยังวัคซีนอ่ะ
ไปฉีดมาแล้วจ้ะ
พร้อมกันเนี่ย
ไปพร้อมกันน่ะ
อ๋อฉีดวัคซีนมาแล้วนะท่านผู้ชม
ลูกเขาไปฉีด
ทั้งสองคนเนี่ย ฉีดวัคซีนมาแล้วหนึ่งเข็ม
เดี๋ยววันที่ 6อีกเข็มที่ 6เดือนหน้า
อืม ครับ โอเค